ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก ธันวานะทุกคนนี่ วันนี้ดีไซน์ก็มีกินเลี้ยงกับเพื่อนที่โรงเรียน แล้วก็แลกของขวัญนะทุกคนเป็นกินหมูกระทะนะ แล้วก็ตอนเช้ามีทำบุญตักบาตรนะทุกคนพระสงฆ์สิบเก้ารูปนะ แล้วก็ตอนนี้ดีไซน์ก็กำลังทำผมอยู่นะ เมื่อกี้
พระมากี่โมงนะ
พระมาเจ็ดโมงครึ่ง
ว้าวทันไหม
ตอนนี้ หกโมงห้าสิบสามแล้วทุกคน โอ้ my god
ทันแหละ
ทานอาจจะทานแต่ว่าเราต้องไปแวะกินยาอยู่นะ ก็กินยาประมาณสิบนาที
อ๋อ เพราะว่ายาฆ่าเชื้อเรายังไม่หมด ยังไม่หายดี
ใช่
นี่ตอนนี้ก็หนีบผมนะทุกคน เพราะว่าเป็นรอยมัด
เมื่อกี้ดีไซน์แต่งหน้าเสร็จไปแล้วนะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ดีไซน์จะได้ไปโรงเรียนนะทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะได้ปิดเทอมแล้ว เก้า วันนะ ถึงวันที่สี่นะทุกคน โรงเรียนเปิดวันที่ห้า
ใช่
นี่น่ารักมาก ใครมีกินเลี้ยงแล้วก็ใครปิดเทอมวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คอมเมนต์มาคุยกันได้นะทุกคน
บางโรงเรียนปิดตั้งแต่ยี่สิบห้าแล้วคริสต์มาสแล้วเนาะ ปีใหม่ใครไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ ปีใหม่ดีไซน์จะไปไหน
ดีไซน์ กับอุตรดิตถ์นะทุกคน
<laughs> กลับอุตรดิตถ์
ไปอุตรดิตถ์ใช่ ไป ไปเปิด เอ้ย ไปฉลองปีใหม่ที่นู่น เข้าดาว
ทุกปี
ใช่ทุกปีเลย
เพราะว่า
เพราะว่า
ยายอยู่ที่นู่น
ใช่ แล้วก็
<laughs> ไปหายายนะทุกคน
แล้วก็เพื่อนเล่นดีไซน์เอง อยู่ที่นู่น
<laughs> แล้วก็เพื่อนเล่นดีไซน์เอง <laughs> โชคดีเหรอ
พี่น้องไง ไม่ใช่
<laughs> คิดว่าโชคดี ลูกพี่ลูกน้อง
ใช่
น้ำหอมซื้อมาใหม่เหรอ
ใช่ นี่ ฉีดตรงนี้ หนึ่งปุ๊บ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ชืด เฮ้ย มันไม่ตรงอ่ะ โอเค แล้วก็รอฉี่เซตตัว สิบถึงยี่สิบวินะทุกคน แล้วเราก็จะทาแป้งทับ เสร็จยังลูก
จะเสร็จแล้วแม่ <laughs>